สวัสดีครับผม mr.blue นะครับอ่าวันนี้ก็จะมา รีวิว vcd กินทามะกันนะครับอ่าหลังจากที่แบบว่าแกะกล่อง anime มานานใช่ไหมอ่าอันนี้ก็จะมาที่เป็นแบบ vcd กันบ้างนะครับซึ่งผมมีอยู่เรื่องเดียวนะที่จริงมีมีอยู่แหละแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าไงอ่ะไม่มีซองแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวแผ่นแท้เลยนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวกันนะครับว่าของ vcd กินทามะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอ่าก็จะมีประมาณนี้เลยนะถึงว่าถือว่าเยอะมากนะส่วนใหญ่จะเป็นของซีซั่นสอง สาม สี่นะครับแล้วก็นี่ประมาณนี้คือเยอะมากเลยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วอันนี้ยูกินะเอามารวมไปเลย <laughs> ก็ อ่าถ้ามาพูดถึงในด้านของการจัดจำหน่ายเนี่ยซีซั่นแรกจะจำหน่ายโดยไทก้านะครับซึ่งไทก้าผมไม่เคยดูเลยนะสำหรับภาคไทยนะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างซึ่งคนส่วนใหญ่เขาบอกว่าภาคดีนะครับพอมาซีซั่นสองถึงซีซั่นสี่จะจำหน่ายโดย Light Beyond นะครับซึ่งได้ทีมช่องเก้ามาพากย์นะครับซึ่งของ Light Beyond เนี่ยถ้าเป็นของในส่วนของการ์ตูน anime เก่าของญี่ปุ่นเนี่ยก็แบบพวกรันมาพวกแบบว่าฟิติเคียวอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเก่าๆหน่อยพวกซีซั่นแรกๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้ทีมช่องเก้ามาพากย์ก็น่าจะเอามาจากช่องเก้านั่นแหละครับประมาณนี้นี่เองนะพอมาซีซั่นห้า ซีซั่นหกแล้วก็ movie สองภาคเนี่ยก็จะจำหน่ายโดยรถมีเดียนะครับ ในส่วนของซีซั่นเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของแบบอ่าภาคทางเคเบิลทีวีนะของ True นะครับอ่าอันนี้ผมไม่ได้รู้รายละเอียดมากนักนะซึ่งซีซั่นหลังๆนี้คือจะแบบว่าจะไปในทางเคเบิลมากกว่านะซึ่งเป็นทีมภาคของเคเบิลของ True เลยอะไรประมาณนี้นี่เองนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตรงในตรงส่วนของ vcd กินทามะที่ผมมีกันนะครับที่จริงมีแบบ movie ด้วยนะครับแต่ผมไม่รื้อมาแล้วกันนะที่จริงก็เอาประมาณนี้ดีกว่านะซึ่ง ผมมีแค่ของ Light Beyond นะของไทก้าผมไม่มีนะเพราะมันหายากมากเลยนะครับส่วนของโรสนี่โอ้โห ผมไม่ได้ซื้อเลยนะเอาจริงๆนะ ก็มีประมาณนี้คือมีหลายชุดมากนะในในส่วนของซีซั่นสองเนี่ยก็ผลิตเมื่อประมาณปีห้าสามนะครับก็เรทที่ได้ก็สิบสามบวกนั่นแหละก็ปกตินะครับอ่าในส่วนของเสียงพากย์ไทยเนี่ยผมชอบการพากย์ของสไตล์ช่องเก้าอยู่แล้วนะด้วยที่ผมแบบว่ายังไงตื่นเช้ามาดูช่องเก้าการ์ตูนอะไรอยู่แล้วในในสมัยตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่าทีมพากย์ช่องเก้ามาพากย์เรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะชินอยู่พอสมควรเลยนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเออไม่ค่อยขัดใจสักเท่าไหร่นะคือเขาเลือกบทบาท character มาได้ค่อนข้างที่จะดีนะอย่างเช่น <laughs> อะไรกินโทกิเนี่ย <laughs> ก็พากย์โดยน้าต่อยเซมเบ้นะครับ ส่วนอ่า อ่าส่วนของชินบาจิเนี่ยผมคิดว่าเสียงชินบาจิเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสน่ห์และจุดเด่นของเรื่องกินทามะในฉบับภาคไทยเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีการเปลี่ยนนักพากย์เลยนะ เสียงชินบาจิเนี่ยจะเป็นเสียงพากย์ของพี่เบิร์ดพักภูมินะ ซึ่งแบบว่าผมชอบพี่แกพากย์เสียงชินบาจิมากนะครับ อ่า ถือว่าเป็นจุดเด่น character เด่นๆของพี่แกเลยก็ว่าได้เลยนะครับ อ่า แล้วแบบว่ายังไงอ่ะ ไม่เคยเปลี่ยนเสียงพากย์ของชินบาจิเลยก็ว่าได้ รู้สึกเคยเปลี่ยนแค่แบบ movie ภาคแรกนะครับ ซึ่งบอกตรงๆว่า ขัดใจเล็กน้อย แต่ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับผมมากนักนะครับ ในส่วนของ ตัวละครอื่นเนี่ยผมคิดว่าเขาเลือกตามบทมาได้ดีนะ ก็ประมาณนี้นี่เองนะครับ อ่า เออ ผมชอบเสียงอย่างหนึ่งคือผมชอบเสียงของคอนโดนะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าใครพากย์นะ เสียงคอนโดมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือแบบว่าเขาสามารถดึงความตลกของคอนโดมาได้อะทำให้เรารู้สึกแบบโอ้ชินกับเสียงคอนโดมากเลยนะครับ ก็พากย์ในระหว่างของซีซั่นสองถึงซีซั่นสี่รู้สึกว่าพอไป เวอร์ชั่นของ Lost Media เนี่ย ก็จะรู้สึกแบบว่าจะดูไปในทางกวนๆมากกว่า จะไม่ได้ทางแบบว่ากวนและตลกไปในตัวเลยนะครับ อ่า ก็ ของไลฟ์บิยอนทำดีนะครับ ก็แบบว่าเป็นการแบบว่าชุดละสองตอน ซึ่งเขาจะทำประมาณซีซั่นสองถึงซีซั่นสี่นะครับ ซึ่งก็แบบว่ามีลายต่างกันไปนะซีซั่นสองก็ประมาณนี้นะครับ ที่จริงมีอีกนะ แต่ผมเอาใส่ซองเอาไว้แล้วนะ ทั้งหมดเลย แล้วก็นี่ของซีซั่นสามผมมีประมาณนี้นี่เองนะครับ นี่โอ้แผ่นอาจจะเก่าไปหน่อยเพราะว่ามันอยู่มานานแล้วล่ะ <laughs> อยู่มานานแล้ว นะครับนะส่วนซีซั่นสี่นี่มีมากสุดนะ ก็แบบว่าผมไปซื้อที่ร้านชิบูย่าร้านชิบูย่านะครับ ที่เอ่อของถมมานะครับ ที่เป็นเป็นร้าน vcd ของแท้ที่แบบว่าอยู่ในย่านนั้นอ่ะ อ่า เพราะว่ามันจะมีเยอะอยู่นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นี่เองนะ อ่า นี่ ก็มีหลายชุดอยู่นะครับ อ่ะ ซึ่งตอนที่ผมคิดว่าน่าจะดูบ่อยที่สุดน่าจะเป็นตอนที่เนี่ยสิบหกกับสิบเจ็ดเนี่ย ไม่รู้ดิ คือแบบว่าผมถูกใจสองตอนนี้มาก คือมันเป็นตอนการจัดอันดับระดับความนิยมครั้งที่สองบางที่แบบว่าตัวละครไม่พอใจในอันดับของตัวเองก็เลยมีการแบบแย่งชิงอันดับอะไรอย่างเงี้ยก็ฮาดีนะครับ นี่ก็มีอยู่หลายชุดเลยนะ เอาจริงนะ ตอนแรกผมก็แอบกังวลนะ เออผมจะซื้อซ้ำหรือเปล่า ผมด้วยที่ผมแบบว่าช่วงนั้นแบบว่าเห่อกินทามะมากเลยนะครับ ก็เลยแบบว่าเออจำได้ว่าชุดไหนซื้อบ้าง ชุดไหนไม่ซื้อบ้างนะ แล้วด้วยที่ผมตามอ่านในในฉบับมังงะด้วยนะครับ คือแบบว่าตั้งแต่เล่ม สี่สิบแปด นี่คือผมซื้อตามทุกเล่มเลยนะ เพราะว่ากำลังเข้มข้นกำลังอ่านสนุกเลยนะครับ ก็เลยแบบว่า อ่าทำให้เราแบบ รู้สึกติดกับกินทามะมากช่วงนั้นอะเลยนะครับ คือแบบไม่ได้สนการ์ตูนเรื่องอื่นเลยนะ อะไรประมาณนี้ฮะทำให้ผมจำได้ครับว่าเออขาดชุดไหนไปบ้างคือไม่ซ้ำเลยประมาณนี้เนี่ย คือซีซั่นสี่นี่รู้สึกว่าจะมีครบนะ ยกเว้นแค่แบบว่าเออช่วงแรกๆเนี่ยช่วงแรกๆผมอาจจะแบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มันไม่มีขาย <laughs> ไว้ง่ายคือมีแต่ชุดหลังๆเนี่ย อ่า คือแบบว่าโอ้โหเยอะมากนะสำหรับซีซั่นสี่ซีซั่นสี่เนี่ยเป็นซีซั่นที่แบบว่าตลกใช้ได้เลยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวยูกิ <laughs> ก็ประมาณนี้นี่เองนะครับสำหรับกินทามะรีวิวแบบซีดีนะครับ ก็มีการเล่าอะไรเยอะเรื่อยเปื่อยไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ mr. blue review กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กลับมาได้ไหม ได้โปรดให้เธอกลับมา กลับมาบอกผมว่าผมไม่ดีตรงไหน ผมยอมเปลี่ยนแปลง ผมยอมทุกอย่าง เพราะว่า ไม่อยากให้เธอไป